EP สาม ความโกรธที่บิดเบี้ยว จากไฟที่เผาไหม้สู่แสงที่ส่องทาง บทนำ ความโกรธคืออะไร เคยโกรธแล้วรู้สึกว่ามันเผาไม่อยู่ในใจไหม โกรธเจ้านายเพื่อนหรือแม้แต่ตัวเอง ความโกรธมักถูกมองว่าเป็นอารมณ์ด้านลบที่ควรหลีกเลี่ยง แต่ถ้าเรามองมันอย่างเป็นกลางล่ะ ถ้าความโกรธไม่ใช่ศัตรูแต่เป็นครูที่สอนให้เราเห็นบางอย่างในตัวเราและโลกที่เราอยู่ วันนี้เราจะสำรวจว่าความโกรธเกิดจากอะไร และเราจะเปลี่ยนมันจากไฟที่ทำลายให้เป็นแสงที่ส่องทางได้อย่างไร ในชีวิตประจำวันความโกรธมักถูกมองว่าเป็นสิ่งที่ควรระงับ แต่ทั้งปรัชญาตะวันตกและตะวันออกกลับชี้ว่าความโกรธมีทั้งด้านที่ทำลายและสร้างสรรค์ขึ้นอยู่กับว่าเราจะจัดการมันอย่างไรในบทนี้เราจะมองความโกรธผ่านเลนส์ของการคิดเชิงระบบเพื่อเข้าใจรากเหง้าและหาทางใช้มันอย่างสร้างสรรค์โดยเฉพาะในบริบทของสังคมไทยที่ความโกรธมักถูกกดไว้ด้วยมารยาทหรือการรักษาหน้า ส่วนที่หนึ่ง ความโกรธในมุมมองปรัชญา ความโกรธคืออะไรกันแน่ เป็นแค่ไฟที่เผาใจหรือเป็นพลังที่ขับเคลื่อนเราได้ หนึ่งจุดหนึ่ง ปรัชญาตะวันตก ความโกรธที่ถูกกำกับ อริสโตเติลใน Nicomachean Ethics บอกว่าความโกรธไม่ใช่สิ่งเลวร้ายเสมอไปถ้ามันถูกควบคุมด้วยเหตุผลมันสามารถเป็นพลังแห่งคุณธรรมได้ตัวอย่างเช่นความโกรธต่อความอยุติธรรมในสังคมเช่นการเห็นเด็กถูกทำร้ายหรือการทุจริตในที่ทำงานสามารถผลักดันให้เราลงมือแก้ไขปัญหาได้แต่ถ้าความโกรธขาดเหตุผลเช่นการตะคอกใส่คนอื่นโดยไม่ฟังเหตุผลมันจะกลายเป็นความโกรธที่บิดเบี้ยวที่สร้างความเสียหาย ในบริบทไทยลองนึกถึงการที่เราอาจโกรธเมื่อเห็นเพื่อนร่วมงานถูกหัวหน้าเอาเปรียบความโกรธนี้อาจผลักดันให้เราช่วยกันหาทางออกเช่นเสนอกฎระเบียบที่เป็นธรรมในที่ทำงานแต่ถ้าเราโกรธแล้วระบายใส่เพื่อนร่วมงานคนอื่นที่ไม่เกี่ยวข้องความโกรธนั้นก็กลายเป็นปัญหาใหม่ Takeaway ความโกรธที่ถูกกำกับด้วยเหตุผลคือพลังที่สร้างได้แต่ถ้าขาดพวงมาลัยมันจะพุ่งชนทุกอย่าง หนึ่งจุดสอง ปรัชญาตะวันออก ความโกรธคือไฟในใจ ในพุทธปรัชญาความโกรธถูกเปรียบเป็นไฟที่เผาไหม้ตัวเราเองก่อนผู้อื่นทิทนัทฮันกล่าวว่าความโกรธเกิดจากความไม่เข้าใจในความเชื่อมโยงของสิ่งต่างๆเช่นเมื่อเราโกรธคนที่ตัดหน้าในรถติดเราไม่ได้เห็นว่าเขาอาจรีบไปโรงพยาบาลหรือกำลังเครียดจากปัญหาที่บ้านการไม่เห็นความเชื่อมโยงนี้ทำให้เราโกรธเกินเหตุและไฟนั้นก็เผาใจเราเอง ในสังคมไทยที่มักเน้นการอดทนหรือรักษาน้ำใจ ความโกรธมักถูกกดไว้ซึ่งอาจสะสมจนระเบิดออกมาในทางที่ไม่เหมาะสมเช่นการระบายในโซเชียลมีเดียหรือการใช้คำพูดรุนแรงในครอบครัวพุทธปรัชญาแนะนำว่าการฝึกเมตตาและความอดทนไม่ใช่การยอมแพ้แต่เป็นการเปลี่ยนความโกรธให้เป็นความเข้าใจ Takeaway ความโกรธคือไฟที่เผาใจถ้าเราไม่เข้าใจที่มามันจะทำร้ายเราเอง ลองนึกถึงครั้งล่าสุดที่คุณโกรธ คุณโกรธเพราะอะไร และมันช่วยแก้ปัญหานั้นได้จริงหรือ ส่วนที่สอง ความโกรธในเชิงระบบ ถ้าเรามองความโกรธให้ลึกขึ้นมันไม่ใช่แค่อารมณ์ที่เกิดในตัวเรา แต่มันคือผลลัพธ์ของระบบที่ซับซ้อน แล้วอะไรคือรากของมัน สองจุดหนึ่ง ปัจจัยที่หล่อหลอมความโกรธ ความโกรธเกิดจากสามปัจจัยหลักที่เชื่อมโยงกัน ปัจจัยส่วนตัว ประสบการณ์และการเลี้ยงดูกำหนดว่าเราจะโกรธอะไร และเมื่อไรเช่นเด็กที่เติบโตในบ้านที่เต็มไปด้วยการตะคอกอาจมองว่าเสียงดังคือการก้าวร้าวจึงโกรธง่าย เมื่อได้ยินน้ำเสียงแข็งๆในทางกลับกันคนที่เติบโตในครอบครัวที่สงบอาจไม่รู้สึกอะไรกับน้ำเสียงนั้นเลยในบริบทไทยการถูกสอนให้เคารพผู้ใหญ่อาจทำให้บางคนสะสมความโกรธเมื่อรู้สึกถูกกดทับโดยคำสั่งที่ไม่เป็นธรรม ปัจจัยสิ่งแวดล้อม สังคมและระบบรอบตัวเป็นตัวเร่งความโกรธเช่นการทำงานในที่ที่มีความกดดันสูงการแข่งขันในโรงเรียนหรือวัฒนธรรมที่ให้รางวัลกับการตอบโต้ทันที เช่นในโซเชียลมีเดียที่คนมักระบายความโกรธทันทีที่เห็นโพสต์ที่ไม่ถูกใจ การตีความ ความโกรธมักเกิดจากความหมายที่เราสร้างขึ้นเช่นเพื่อนพูดอะไรบางอย่างเราแปลว่าเขาดูถูกเรา ทั้งที่เขาอาจไม่ได้ตั้งใจในสังคมไทยการรักษาหน้าทำให้เรามักตีความคำพูดหรือการกระทำของผู้อื่นในแง่ลบเพื่อปกป้องความรู้สึกของตัวเอง Takeaway ความโกรธคือปฏิกิริยาเชิงระบบการมองให้ครบทุกด้านช่วยให้เราเห็นที่มาที่แท้จริง สองจุดสอง ความโกรธที่บิดเบี้ยว เมื่อปัจจัยเหล่านี้รวมกันความโกรธอาจบิดเบี้ยวได้ง่ายเช่นลองนึกถึงพ่อที่ถูกเจ้านายกดดันเรื่องงานเขากลับบ้านแล้วตะคอกใส่ลูกที่ทำการบ้านช้าทั้งที่จริงๆแล้วความโกรธมาจากเจ้านายไม่ใช่ลูกนี่คือ displaced aggression หรือการถ่ายเทความโกรธไปผิดเป้าซึ่งในบริบทไทยมักเห็นในครอบครัวที่พ่อแม่กดดันลูกด้วยความคาดหวังเช่นต้องเรียนเก่งเพื่อหน้าพ่อโดยไม่รู้ตัวว่าเป็นการส่งต่อความเครียดจากที่ทำงาน Takeaway ความโกรธที่บิดเบี้ยวเกิดจากความไม่เข้าใจที่มาและมันสร้างปัญหาใหม่มากกว่าการแก้ปัญหา ครั้งหน้าที่คุณโกรธลองหยุดสักวินาทีแล้วถามตัวเอง ฉันกำลังโกรธใครกันแน่ และโกรธนี้มาจากไหน ส่วนที่สาม การจัดการความโกรธอย่างสร้างสรรค์ ถ้าความโกรธคือไฟ เราจะเปลี่ยนมันจากไฟที่เผาทำลายให้เป็นแสงที่ส่องทางได้อย่างไร สามจุดหนึ่ง แนวทางปฏิบัติ การจัดการความโกรธไม่ใช่การกดข่ม เพราะการกดข่มอาจทำให้มันสะสมและระเบิดออกมาในทางที่แย่กว่าเดิม นี่คือสี่แนวทางที่ใช้ได้จริง การสังเกตอย่างซื่อสัตย์ ถามตัวเองว่า ความโกรธนี้แก้ปัญหาได้จริงหรือ เช่นถ้าโกรธเพื่อนที่พูดอะไรไม่เข้าหูลองถามว่าการตะคอกกลับจะช่วยให้เข้าใจกันมากขึ้น หรือไม่ถ้าไม่การหยุดและหายใจลึกๆสักสองสามครั้งอาจช่วยให้ใจเย็นลง การมองเชื่อมโยง เข้าใจว่าคนที่ทำให้เราโกรธอาจเป็นส่วนหนึ่งของระบบที่ใหญ่กว่าเช่นหัวหน้าที่พูดจารุนแรงอาจถูกกดดันจากผู้บริหารการมองเช่นนี้ช่วยให้เราไม่โกรธผิดเป้าและอาจหาทางแก้ปัญหาที่รากเช่นพูดคุยกับหัวหน้าในเวลาที่เหมาะสม เปลี่ยนพลังงานความโกรธ ใช้ความโกรธเป็นแรงผลักดันในการแก้ปัญหาเช่นถ้าโกรธที่เห็นการทิ้งขยะในชุมชนอาจเปลี่ยนความโกรธเป็นการจัดตั้งกลุ่มเก็บขยะหรือรณรงค์ให้ชุมชนสะอาดขึ้นในบริบทไทยความโกรธต่อความอยุติธรรมเช่นการที่เด็กยากจนไม่มีโอกาสเรียนอาจผลักดันให้เราร่วมงานอาสาสมัครเพื่อการศึกษา ฝึกเมตตาและความอดทน พุทธปรัชญาเน้นว่าเมตตาคือยาแก้พิษของความโกรธการฝึกมองผู้อื่นด้วยความเข้าใจเช่นการให้อภัยเพื่อนที่พูดจาไม่ดีโดยไม่ตั้งใจช่วยให้ใจเราไม่ถูกไฟโกรธเผาไหม้ Takeaway ความโกรธไม่ใช่ศัตรูถ้าเราจัดการมันด้วยสติมันจะกลายเป็นเครื่องมือที่สร้างสรรค์ สามจุดสอง ความโกรธคือครู เมื่อมองอย่างเป็นระบบความโกรธเปรียบเสมือนครูผู้เข้มงวดที่สอนบทเรียนสำคัญสามประการ รู้จักขอบเขตของตัวเอง ความโกรธบอกเราว่าอะไรสำคัญสำหรับเราเช่นถ้าโกรธเมื่อถูกวิจารณ์งานอาจเพราะเราภูมิใจในงานของตัวเองการรู้เช่นนี้ช่วยให้เราปกป้องคุณค่าโดยไม่ต้องระเบิดอารมณ์ เห็นระบบรอบตัว ความโกรธชี้ให้เห็นปัญหาในระบบเช่นความโกรธต่อการเมืองที่ไม่โปร่งใสอาจสะท้อนว่าระบบขาดความยุติธรรมการเห็นเช่นนี้ช่วยให้เราแก้ที่รากแทนการโทษบุคคล เรียนรู้การเปลี่ยนแปลง ความโกรธที่ถูกใช้อย่างถูกต้องนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงเช่นการเคลื่อนไหวเพื่อสิทธิสตรีในประเทศไทยที่เริ่มจากความโกรธต่อความไม่เท่าเทียมแต่กลายเป็นการผลักดันกฎหมายที่ปกป้องทุกคน Takeaway ความโกรธคือครูที่สอนให้เราเติบโตถ้าเราเรียนรู้จากมัน ความโกรธไม่ใช่สิ่งที่เราต้องกลัวมันคือสัญญาณเตือนว่ามีบางอย่างในชีวิตหรือสังคมที่ไม่สมดุล คุณจะเลือกเปลี่ยนมันเป็นไฟที่เผาทำลายหรือแสงที่ส่องทาง บทสรุป ความโกรธและการเยียวยา ความโกรธที่บิดเบี้ยวคือไฟที่เผาไหม้ใจเราและผู้อื่น แต่ถ้าเรามองมันอย่างซื่อสัตย์เข้าใจที่มาของมัน และเลือกจัดการด้วยสติมันจะกลายเป็นแสงที่ส่องให้เราเห็นปัญหา และนำไปสู่การเปลี่ยนแปลง ในสังคมไทยที่มักเน้นการ อดทน และรักษาหน้า ความโกรธอาจถูกกดไว้จนกลายเป็นบาดแผล แต่เมื่อเราเรียนรู้ที่จะมองความโกรธเป็นสัญญาณเตือน และใช้มันอย่างสร้างสรรค์ เราจะไม่เพียงเยียวยาตัวเอง แต่ยังช่วยเยียวยาความสัมพันธ์และสังคมรอบตัวได้ การเปลี่ยนความโกรธจากไฟที่ทำลายสู่แสงที่ส่องทางเริ่มจากการถามตัวเองว่า ความโกรธนี้บอกอะไรฉัน และฉันจะใช้มันเพื่อสร้างอะไรได้บ้าง คำถามง่ายๆนี้คือก้าวแรกที่เปลี่ยนเราจากผู้ถูกครอบงำ โดยความโกรธสู่ผู้ที่ใช้มันเป็นพลังแห่งการเติบโต เทคเอาไว้สุดท้าย ความโกรธคือครูที่เข้มงวด แต่ถ้าเรารู้จักเรียนรู้มันจะพาเราไปสู่การเยียวยาและการเปลี่ยนแปลง คำถามชวนคิด ครั้งล่าสุดที่คุณโกรธคุณรู้สึกว่ามันมาจากอะไร คุณเคยเปลี่ยนความโกรธให้เป็นพลังสร้างสรรค์ได้อย่างไร